สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ถ้าคุณเป็นพนักงานบริษัทนะครับ ก็คือ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ five Minutes Review กับผมบิ๊กนะครับ ก็วันนี้นะครับไม่ได้มารีวิวสิ่งของอะไรนะครับ แต่จะมารีวิวอันนี้ครับ เอ่อ เป็นการทำ visa นะครับ visa ประเทศอเมริกานะครับ ครั้งแรกนะครับ อันนี้เป็นของลูกชายผมนะครับ ก็เป็นเล่มใหม่เลยนะครับ พอดีมีแผนที่จะไปเที่ยวอเมริกาช่วงเมษา หลังจากที่ติดโควิดนะเนาะ ไอ้พาสปอร์ตเล่มเก่าเนี่ยมันก็หมดอายุนะครับ ก็เลยต้องไปทำใหม่ พากันไปสี่คนนะครับ สี่เล่มนะครับ ก็เป็นการทำ visa อเมริกาครั้งแรกนะครับ ทำด้วยตัวเองทั้งหมดเลยนะครับ เอ่อ ก็เลยจะมา <coughs> รีวิวให้ฟังนะครับว่าทำยากไหม ขั้นตอนในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยทำยังไง กระบวนการมีอะไรบ้าง เอกสารต้องใช้มีอะไรบ้าง ต้องสังเกตนะครับ อันนี้ก็ของผมเนาะ ก็ทุกเล่มนะครับ สี่เล่มนี้ครับ เป็นพาสปอร์ตเล่มใหม่ทั้งหมดนะครับ เพราะว่าอันเก่ามันหมดอายุไปแล้วอย่างที่บอกนะครับ ซึ่งการทำเนี่ยมันก็จะหลายๆคนเนาะก็จะเข้าใจว่า visa อเมริกาเนี่ยผ่านยากมากๆนะครับ โดยเฉพาะหนังสือเดินทางเล่มใหม่ๆอย่างเงี้ยจะโดนถามเยอะมากเอ่อมันต้องใช้อะไรบ้างนะครับ แล้วก็เตรียมตัวยังไงทำยังไงบ้าง ขั้นตอนมีอะไรบ้าง ก็วันนี้เดี๋ยวจะมาบอกให้ฟังนะครับ ก็เริ่มกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวมันจะยาวเกินไป ซึ่งคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับ ต้องขอโทษด้วย อันดับแรกนะครับ หนังสือเดินทางประเทศไทยครับ ทุกคนต้องมีอยู่แล้วนะครับ เวลาจะไปต่างประเทศนะครับผม ขออภัยนะครับสักครู่นะอ่ะต้องมีอยู่แล้วนะครับ หนังสือเดินทางที่ต้องใช้นะครับ อันดับที่สองครับ เอกสารยืนยันตัวตนครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ถ้าคุณเป็นพนักงานบริษัทนะครับ ก็คือหนังสือรับรองการเป็นพนักงานครับ โดยนะครับ ผมจะแนะนำใน part ต่อไปนะครับ ก็เตรียมกันก่อนนะครับ เอาเอกสารก่อนเนาะ แล้วก็หนังสือเดินทาง ใบรับรองการเป็นพนักงาน อาชีพอื่นเดี๋ยวค่อยว่ากัน สามนะครับ คือรูปถ่ายทำ visa ขนาด สอง นิ้วนะครับ สอง นิ้วเนี่ยไม่ใช่ว่าคุณไปถ่ายบอกอ่าผมขอถ่ายรูป สอง นิ้วเอาไปใช้นะครับ ไม่ได้นะครับ มันจะมีมันจะมีเขาเรียกว่ามาตรฐานของเขานะครับ ก็คือเนี่ยครับรูปถ่าย สอง นิ้วทำ visa อเมริกาต้องเป็นรูปแบบนี้ครับ สอง นิ้วแบบนี้นะครับ เห็นหูชัดเจนนะครับ หน้าผากต้องเปิดนะครับ แบบนี้เลยนะครับผม เห็นใบหน้าชัดเจน สอง นิ้วคือแบบคล้ายๆจะเป็นสี่เหลี่ยมเนาะ สอง นิ้วทั่วไปอาจจะเป็นแบบตัดขอบถูกไหม ตัดขอบข้างๆออกให้มันยาว สอง นิ้ว แต่ สอง นิ้วทำ visa ต้องแบบนี้เท่านั้นนะครับ ซึ่งถ้าใครไม่ได้ถ่ายไปเนี่ยนะครับ ที่สถานกงสุลเขามีให้บริการนะครับ เป็นคล้ายๆ photo booth เนาะ ถ้าไปถ่ายแพงมากนะครับ รูปมันตกใบประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับผม อันเนี้ยมันครึ่งโหลประมาณ สองร้อย นะครับ ก็ แพงกว่ากันเยอะนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าต้องเข้าคิวนานไหมด้วย ไม่งั้นมันจะเสียเวลามากๆเลยนะครับ เอกสารชิ้นต่อไปก็คือ ดี เอส หนึ่งหกศูนย์ ครับ อันนี้ก็จำเป็นมากๆนะครับ การกรอก ดี เอส หนึ่งหกศูนย์ นะคือเข้าเว็บเนี่ยครับที่ผมทิ้งเป็นชื่อเอาไว้นะครับ แล้วก็เข้าไปกรอกครับ หลักสำคัญก็คือกรอกให้ครบทุกช่องตามความเป็นจริงนะครับ วิธีการกรอกเนี่ยก็หลายๆเว็บน่าจะมีอธิบายแล้วเนาะว่าทำยังไง มันจะมีแบบ เอ่อถ้าแต่งงานแล้วเนี่ยมันจะมีช่องที่แบบคุณถ้าเป็นเป็นผู้หญิงคุณผู้หญิงนะครับ ที่เปลี่ยนนามสกุลไปใช้ของสามีเนี่ยก็จะต้องมีการใส่นามสกุลเก่า ในช่องบางช่องนะครับ นามสกุลใหม่บางช่องนะครับ รวมถึงเอ่อ ถ้า แล้วก็ถ้าคู่สมรสของคุณนะครับ มีการเปลี่ยนชื่อมาเนี่ยก็ต้องใส่เป็นชื่อเก่านะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ดี เอส อ่า หนึ่งหกศูนย์ เนี่ยก็สำคัญ เพราะว่าตอนไปสัมภาษณ์เขาจะเปิดดูข้อมูลคุณตรงนั้นครับ แล้วก็ต้องตอบให้ตรงตรงนั้นด้วยนะครับ หน้าตาอันนี้คือปริ้นออกมาให้ดูครับ อันนี้คือมันหายไปหลายแผ่นแล้วล่ะ จริงๆมันไม่จำเป็นต้องเอาไปหรอก ถ้าคุณจำข้อมูลได้นะครับ ส่วนใหญ่ที่ถ้ากรอกตามความเป็นจริงมันจำได้อยู่แล้ว เอ่อ เอกสารชิ้นต่อไปนะครับที่จำเป็นนะครับ ก็คือเนี่ยครับใบที่จำเป็นจริงๆก็คือใบนี้ครับ ใบ confirm ครับ เอ่อ เป็น confirmation ของ ดี เอส หนึ่งหกศูนย์ นะครับ ไอใบที่เป็นข้อมูลยาวๆนะคือปริ้นมาเก็บไว้อ่าน เผื่อคุณไปกรอกให้คนอื่นให้เขาดูว่าเรากรอกอะไรตรงไหมแค่นั้นนะครับ ใบจริงที่เขาจะสแกนก็คือใบนี้นะครับ นี่ ส่วนรูปภาพจะเห็นว่ามันไม่ได้ตรงกับใบนี้ใช่ไหมครับ ก็คือรูปตรงเนี้ยมันเป็นรูปที่ต้องอัปโหลดเข้าระบบของ ดี เอส หนึ่งหกศูนย์ เป็นชั่วคราวนะครับ ซึ่ง คุณถ่ายเองก็ได้ อันนี้ผมถ่ายเองแบบลวกๆเลยครับ หลักสำคัญเลยคือมันจะมีระบบอัลกอริทึมตรวจจับว่ารูปที่คุณอัปโหลดเข้าไปเนี่ยมันผ่านไหม ตามมาตรฐานเขาไหม ก็คือลองอัปโหลดเข้าไป มันจะมีตัวอย่างอยู่เช่นต้องเปิดหน้าผากให้กว้างเห็นใบหู หรือว่าแสงต้องเพียงพออะไรทำนองนี้ครับ ซึ่งผมลองใช้รูปที่เป็นไฟล์ดีๆ อัปโหลดเข้าไปนะ บางรูปบางคนอ่ะไม่ไม่ผ่าน แต่พอใช้มือถือถ่ายแบบลวกๆเนี่ย เออผ่านเว้ย ตอนแรกก็กลัวว่าใช้ไม่ได้ แต่ว่าจริงๆมันใช้ได้นะครับ เขาขอแค่นี้เองนะครับผม เอ่อ อันดับต่อไปนะครับ ที่จำเป็นเหมือนกันก็คือ เรียกว่าใบเสร็จการชำระเงิน visa นะครับเนี่ยสี่ท่านนะครับเอ่อ visa อเมริกาณปัจจุบันนะครับ เป็นแบบ B บี หนึ่ง นะครับ น่าจะใช่เนาะเอาอ่ะ บี สอง บี หนึ่ง บี สอง เนี่ยครับ ก็คือสำหรับ Business and Tourism นะครับ หรือว่าไปท่องเที่ยวนี่แหละ ก็คืออยู่ที่ หกพันแปดร้อยสี่สิบห้า บาทนะครับ ตอนนี้นะครับ ค่อนข้างแพงนะ เพราะเขาปรับขึ้นมานะครับ เมื่อปลายปลายปีที่แล้วนะครับ ส่วนเอกสารอื่นๆ ก็คือเป็นเอกสารยืนยันตัวตนทั่วไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทะเบียนบ้านหรือว่าหลักฐานใดๆก็แล้วแต่ที่ทำให้เขาเชื่อว่าคุณจะไม่หนีนะครับ คุณไปแล้วคุณจะกลับแน่นอนนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู เอ่อ อันนี้คือ เนี่ยครับขอให้ดูไกลๆนี่คือใบหนังสือรับรองการทำงานนะครับก็จะมี สิ่งที่ควรจะต้องระบุนะครับแนะนำเลยก็คือ ระยะเวลาการหยุดการลาเช่นใช้พักร้อนอย่างผมใช้พักร้อนได้สิบกว่าวันเนี่ยก็ต้องระบุครับว่า ลาได้วันไหนถึงวันไหนความยาววันไหนถึงวันไหนและควรที่จะตรงกับตารางการเดินทางของเรานะครับที่เรากรอกไว้ใน ดี เอส หนึ่งหกศูนย์ ว่าเขาจะถามว่าคุณจะเดินทางประมาณวันไหน เรายังไม่จำเป็นต้องจองตั๋วเครื่องบินนะครับแค่ประเมินระยะเวลาไว้นะครับ ให้มันตรงกับใบใบรับรองการทำงานเท่านั้นเองนะครับ ในส่วนของอาชีพอื่นๆนะครับที่ไม่ใช่พนักงานประจำเนี่ยอย่างเช่น พ่อตาผมที่จะพาไปเนี่ยครับแกมีที่เนาะแกเป็นเกษตรกรนะครับผม ก็สิ่งที่เขาขอดูเนี่ยก็จะเป็นหนังสือรับรองเกษตรการเป็นเกษตรกร และถ้ามี ที่ดินด้วยเนี่ยก็ติดไปด้วยนะครับเขาอาจจะขอดูส่วนผู้ติดตามที่เป็นลูกนะครับอย่างของผมเนี่ยจะพาลูกชายไปด้วยนะครับลูกชายเนี่ยอายุแค่ขวบเดียวเท่านั้นนะครับสิ่งที่จำเป็นเลยนะครับก็คือสูติบัตรอันนี้ครับอันนี้ของลูกชายผมนะครับจะเห็นว่าผ่านเหมือนกันนะครับ ก็คือสูติบัตรนะครับแล้วก็ข้อมูลของเขาเนี่ยจะต้องตรงกับของเรานะครับเด็กก็ต้องใช้ ดี เอส หนึ่งหกศูนย์ นะครับแต่เอกสารเขาจะน้อยกว่านะครับผมแล้วก็สิ่งที่ต้องใช้ก็คือจะต้องจ่ายเงินในราคาเต็มเหมือนกันนะครับอายุ visa ณปัจจุบันนะครับก็ยังคงเป็นสิบปีอยู่นะครับ ยังคงเป็นสิบปีอยู่นะขอครั้งหนึ่งเนี่ยไปได้สิบปีนะครับเดินทางได้นะครับผมในส่วนของราคานะถ้ามันถ้าเราไปบ่อยๆมันก็คุ้มนะแต่ถ้าเราไปนานๆไปครั้งเนี่ยก็อาจจะดูแพงนิดนึงถ้าเทียบกับประเทศอื่น มาถึงขั้นตอนนะครับขั้นตอนเนี่ยก็คืออย่างที่บอกอันดับแรกเลยนะครับคุณจะต้องไปทำหนังสือเดินทางก่อนถ้าคุณยังไม่มีนะครับจะเล่มใหม่ก็ได้นะครับหรือใช้เล่มเก่าก็ไม่มีปัญหาครับเพราะว่าพิสูจน์แล้วนะครับว่า เล่มใหม่เนี่ยใหม่กิ๊บเลยนะครับ ใหม่กิ๊บเลยผ่าน อันดับที่สองก็คือถ้าคุณเป็นพนักงานประจำนะครับก็คือจะต้องใช้ ใบรับรองการทำงานเนาะที่ผมเอาไว้ให้ดูนะครับผมก็ไปขอทาง เอช อาร์ ของคุณไว้ สิ่งต่อมาที่ต้องทำก็คือการกรอก ดี เอส หนึ่งหกศูนย์ ครับอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับคือเข้าไปในเว็บไซต์เนี่ยครับที่ผมบอกนะครับไปกรอกข้อมูลให้หมดไอ้ส่วนรายละเอียดเนี่ย หลายเว็บไซต์เขามีอธิบายแล้วเนาะว่าตรงไหนต้องกรอกยังไงอะไรยังไงสิ่งที่สำคัญที่สุดที่สุดนะครับคือคุณต้องจำข้อมูลไว้ให้ได้และต้องกรอกตามความเป็นจริงเท่านั้นนะครับเอ่อต่อมานะครับหลังจากที่กรอก ดี เอส หนึ่งหกศูนย์ เสร็จแล้วเนี่ยอืม จะเข้าสู่กระบวนการ จองวันสัมภาษณ์นะครับซึ่ง ค่อนข้างที่จะนานนะครับ ต้องเตรียมเอาไว้นิดนึง ประมาณเป็นเดือนสองเดือนได้เนาะ แล้วแต่แล้วแต่ช่วงนะครับว่าช่วงนั้นมีคนเดินทางมากน้อยแค่ไหนนะครับผม ก็ ของผมเนี่ยได้ประมาณวันที่ สิบสี่ สิบสี่ พฤศจิกามั้งที่ผ่านมานะครับผมก็ไปกรอกกันนะก็ จองเอาไว้ พอจองเสร็จนะครับ คุณจะได้ใบชำระค่า ไอ้นี่ครับ ค่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ค่าทำ visa นะครับ หน้าตาจะประมาณนี้นะครับผม อันนี้หน้าตาจะประมาณนี้นะครับ อ่า ก็ต้องปริ้นออกมา ซึ่งชำระได้วิธีเดียวเลยครับ คือหน้าเคาน์เตอร์ธนาคาร เอ่อ กรุงศรีอยุธยานะครับ ใช่ กรุงศรีอยุธยานะครับ ข้อสำคัญที่ผมจะแนะนำอย่างหนึ่งก็คือเมื่อคุณ ยืนยันใบจองใบจ่ายเงินปริ้นออกมาแล้วเนี่ยนะครับ คุณควรจะไปชำระเงินภายในวันนั้นเลยนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าค่าเงินมันเปลี่ยนทุกวันนะครับ ในช่วงที่ผมในช่วงที่ผมไปชำระเงินนะครับ ก็คือเอ่อยอดเนี่ยสี่คนมันจะอยู่ที่ประมาณเนี่ยให้ดูก่อนประมาณ สองหมื่นเจ็ด สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยแปดสิบ บาทนะครับ แต่ว่าผมดันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไปชำระวันนั้นก็คือไม่ว่างนะครับ ก็เลยรอไปก่อนเพราะว่ามันมีวันกำหนด ชำระเนาะ ประมาณ สามสี่ วันนี่แหละ ซึ่งผมไม่ว่างในวันแรกที่ปริ้นผมว่างอีกประมาณ สอง วันต่อมา ผมก็เลยไปชำระเงินครับ ตามยอดนี้นะครับ ปัญหาก็คือนะครับ หลังจากชำระเสร็จเนี่ย เราต้องรอระบบมันรันใช่ไหมว่าเออเงินเข้าหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพื่อที่จะไปกดว่า โอเค visa ของคนนี้ คนนี้ คนนี้ได้รับการชำระเงินเรียบร้อยแล้วนะครับผม ซึ่งของผมเนี่ยผ่านสามเล่ม จะมีอยู่หนึ่งเล่ม ที่ไม่ผ่าน ทั้งที่ชำระเงินแล้ว เพราะอะไรรู้ไหมครับ อย่างที่ผมบอกเพราะค่าเงินมันขยับครับทำให้ rate เนี่ย rate การแลกเงินแลกเปลี่ยนเงินเนี่ยมันขึ้น ปัญหาก็เลยเกิดครับ แล้วผมจะทำยังไงดีล่ะ มันก็จะเรียกเก็บเงินคุณเพิ่มครับ อย่างที่บอกนะครับ ยอดเดิมเนี่ยมันจะอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยแปดสิบ ของผมนะครับ มันพอมันขึ้นปุ๊บเนี่ย ขออนุญาตพับ ผมต้องไปจ่ายเพิ่มอีก เจ็ดร้อย กว่าบาทนะครับ แค่สองวันเอง ยิ่งถ้าคุณชำระเป็นกรุ๊ปใหญ่เท่าไหร่ มันจะยิ่งแพงขึ้นนะครับ ก็โดนเพิ่มอีก เจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด บาท หลังจากนั้นอีกวันหนึ่งเนี่ยก็สามารถ submit ของเล่มที่สี่ได้นะครับผม ก็เป็นการ confirm ว่าคุณจองเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการที่จะเตรียมตัวไปสัมภาษณ์ขอ visa อเมริกาครับ โอเค ขั้นตอนต่อมานะครับ เมื่อคุณได้วันนัดสัมภาษณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็รอแค่นั้นเอง วันที่ไปสัมภาษณ์นะครับก็ ผมไม่ค่อยชินเส้นทางในเมืองเท่าไหร่ ก็เปิด จี พี เอส ไปก็ไปที่สถานกงสุล สหรัฐอเมริกานะครับน่าจะแถวแถววัดอรุณหรือเปล่าจำไม่ได้นะแต่ว่า มันจะมีรอบครับลืมบอกไปมันจะมีรอบเวลานะว่าคุณจะจองวันคุณจองไปกี่โมงกี่โมงกี่โมงเนี่ย เขาเรียกค่อนข้างตรงเวลานะครับฉะนั้นไม่จำเป็นที่จะต้องไปก่อนนานนะครับไม่ต้องไปรอครับอันดับแรกเลยถ้าคุณขับรถไปเนี่ยครับ คุณไม่มีที่จอดรถครับคุณต้องไปจอดที่วัดแล้วก็นั่งวินหรือนั่งแท็กซี่กลับมานะครับผมก็แนะนำว่าถ้าไปแท็กซี่ได้ก็ไปดีกว่านะครับผมก็คือลงเสร็จปุ๊บ ด้านหน้าสถานทูตเนี่ยเขาสถานกงสุลนะครับสถานทูตมันจะอยู่ฝั่งตรงข้ามเนาะที่เราจะไปคือสถานกงสุลสถานกงสุลเนี่ยเขาจะมีการ ตรวจ ก็คือตรวจเหมือน security ทั่วไปนะครับห้ามสิ่งที่ห้ามเลยครับคือโทรศัพท์มือถือเขาไม่ให้เอาเข้าไปนะครับฉะนั้นมีธุระอะไรหรือว่าจำเป็นต้องใช้อะไรเนี่ยให้รีบทำให้เสร็จก่อนที่จะเข้าไปนะครับเขาให้ปิดเครื่องแล้วก็ยึดเอาไว้ข้างหน้าให้กุญแจมาดอกหนึ่งนะครับเพื่อที่จะไปไขเซฟตอนออกมา เออพอเข้าไปแล้วเนี่ยครับเอกสารของคุณก็ ที่ต้องเตรียมนะสำหรับผมนะ ที่ต้องเตรียมขอโทษทีลืมบอกไปก็คือหนึ่ง หนังสือเดินทางสองก็คือหนังสือรับรองการทำงานหรือรับรองอาชีพของคุณนะครับถ้าคุณเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์หรือว่า ธุรกิจส่วนตัวก็ต้องมีก็ต้องมีข้อมูลที่ยืนยันว่าคุณทำธุรกิจนี้จริงสามที่ผมเตรียมไปนะครับก็คือ statement ครับย้อนหลังประมาณหกเดือนนะครับผมสี่สำเนาทะเบียนบ้านห้า ที่ดินหกเอ่อโฉนดบ้านอะไรพวกนี้คืออะไรก็ได้ คือมันมันไม่ไม่สามารถ fix ได้นะว่าคุณจะต้องเตรียมอะไรไปเท่าไหร่เพราะว่าหลักสำคัญในการขอวีซ่าอเมริกาที่ผมจับเคล็ดได้นะคือ หลักฐานอะไรก็ได้ที่ยืนยันว่าคุณเนี่ย ไปเที่ยวแล้วเนี่ยคุณจะไม่โดดไปเป็นโรบินฮูดคุณจะกลับประเทศแน่นอนนะครับยืนยันแบบเอ้ยผมมีหลักทรัพย์ผมมีที่ดินผมมีทรัพย์สินอยู่ที่ไทยเนี่ยผมไม่ไปแน่นอนนะครับผม อ่ะกลับมาที่กระบวนการก็คือเข้าไปรอนะครับ รอเรียกคิว สมมุติคุณจองไว้ที่แปดโมงเช้านะครับก็รอไปแปดโมง พอแปดโมงเช้าเนี่ยอ่ะ เคาน์เตอร์ด้านหน้าเขาก็จะเรียกคิวคุณเข้าไปนะครับเขาก็จะขอรูปถ่ายนะครับขอดูรูปถ่ายเพื่อเช็คว่าตัวจริงไหมรูปถ่ายต้องแนะนำว่าอย่าไปถ่ายทิ้งไว้นานนะครับสักเดือนสองเดือนนะครับเพราะว่าคนก่อนหน้าผมเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาแนะนำให้ไปถ่ายใหม่เพราะว่ามันเป็นรูปที่แบบ ใช่ไซส์มาตรฐานแหละแต่เขาถ่ายประมาณ สี่ห้า เดือนหรือว่าครึ่งปีแล้วซึ่งมัน ค่อนข้างที่จะ เก่าแล้วนะครับผมเขาก็แนะนำให้ไปถ่ายใหม่นะครับผมอ่ะพอผ่านด่าน เวลาเข้าไปปุ๊บเนี่ย ด้านในนะครับส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีใครเอารูปออกมาได้เพราะว่าเขาไม่ให้เอามือถือเข้าไปด้านในเนี่ยจะเป็นลักษณะ ห้องสี่เหลี่ยม ต่อคิวจะมีเคาน์เตอร์คล้ายๆธนาคาร สองจุดมีด้านหน้าเรากับด้านข้าง อันดับแรกเลยเราก็ต้องไปต่อ เคาน์เตอร์ตรงหน้าก่อน เป็นเจ้าหน้าที่คนไทยครับอันนี้เพื่อที่จะเช็คเอกสารเช็ค ตัวตนของคุณว่าตรงไหม เช็คพิมพ์ลายนิ้วมือนะครับว่า เหมือนยืนยันตัวตนแหละว่าบุคคลเนี้ยเป็นคนที่จะมาขอวีซ่าตามข้อมูลใน ดี เอส หนึ่งหกศูนย์ จริงๆ ไม่ใช่ตัวปลอม ยืนยันเอาไว้นะครับ เหมือนบันทึกข้อมูลไปแล้วล่ะ ว่าคนคนนี้จะไปอเมริกา พอเสร็จอะไรจากนั้นนะครับ ยืนยันลายนิ้วมือเสร็จปุ๊บเนี่ย คุณก็ต้องไปเข้าแถวต่อไปนะครับ แถวต่อไปเนี่ยจะเป็นแถวสัมภาษณ์ละเจ้าหน้าที่เนี่ยจะเป็นชาวอเมริกัน ไม่แน่ใจใช่อเมริกันทุกคนไหม แต่เป็นชาวต่างชาตินะครับ ซึ่งจะมีประมาณ สาม หรือ สี่ เคาน์เตอร์นี่แหละ เพื่อที่จะรอสัมภาษณ์คุณ คิวก็จะยาวค่อนข้างยาวเลย แต่ว่าผมแนะนำนะ ของผมมาไปรอบ เก้าโมงเช้านะครับ ซึ่งมันจะเป็นจริงๆมันเปิดให้ มันเปิดทั้งวันแหละ ถ้าจำไม่ผิดนะ แต่ว่าเป็นรอบที่คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ละนะครับ ก็ไปต่อคิวที่จะสัมภาษณ์ พอเข้าไปถึงช่องสัมภาษณ์ ต้องบอกก่อนว่าแล้วแต่ดวงนะครับ เจ้าหน้าที่บางคนเนี่ยพูดไทยได้นะครับ ค่อนข้างชัดด้วยนะครับ บางคนเนี่ยพูดภาษาไทยไม่ได้นะครับ ต้องพูดต้องคุยเป็นภาษาอังกฤษกับเขานะครับ ซึ่งตรงนี้ต้องเตรียมตัวให้ดีนะครับ ว่าไม่ใช่ว่าคุณแบบมั่นใจว่าต้องเจอเจ้าหน้าที่คนไทย เอ้ย เจ้าหน้าที่พูดไทยได้แน่นอนก็คุยกับเขาไม่ได้ต้องต้องเตรียมการสื่อสารนิดนึง ผมได้โชคดีหน่อยที่เจอเจ้าหน้าที่ที่พูดไทยได้ประมาณหนึ่งนะครับ ผมก็เลยไม่ยากครับ อันดับแรกที่เขาขอนะครับ เป็น visa นะครับ เป็น เอ้ย ไม่ใช่ visa หนังสือเดินทางนะครับ เขาขอหนังสือเดินทาง จากนั้นเนี่ย เอ่อ เรื่องข้อมูลเขาเนี่ย ผมสังเกตเห็นที่หน้าจอเขาจะเปิด ดี เอส หนึ่งหกศูนย์ เรา จากนั้นเขาก็จะถามว่าคุณไปทำอะไรที่อเมริกา คุณทำงานอะไร ไปกี่วัน ไปยังไง ใครออกค่าใช้จ่าย มี เอ่อ ใครไปบ้างอะไรเงี้ยครับ ซึ่งหลังจากบอกว่าบอกครบปุ๊บเขาก็จะขอสิ่งที่สำคัญเลยก็คือเนี่ยครับที่ผมบอก หนังสือรับรองครับ หนังสือรับรองการทำงานของคุณนะครับ แล้วก็ของพ่อตาผมเนี่ยก็จะได้ต้องโชว์หนังสือเกษตรกรให้เขาดูเนาะ ว่า ว่าเป็นเกษตรกรจริง โชว์ที่ดินให้เขาดูว่ามีที่ดินเป็นของตัวเองจริงๆนะครับผม ส่วนในส่วนของผมนะ ไอสิ่งที่เขาที่ที่คิดว่าเขาจะต้องดูแน่ๆอย่าง statement เนี่ย เคาน์เตอร์ผมเขากลับไม่ขอดูเลยนะครับ ไม่ดูเลยนะครับ ที่ไปขอมาเสียเงิน สองร้อย สามร้อย เนี่ย ไม่ดูเลย แต่เคาน์เตอร์ข้างๆผมเนี่ยเขาขอดูนะครับ อันนั้นเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเขาเดินทางยังไง แต่เขาขอดูนะครับ ซึ่งเคาน์เตอร์ข้างๆเนี่ยพูดไทยไม่ได้เลยนะครับ ก็ขอดูขอเช็คหลักฐานอะไรพวกนี้นะครับ เอ่อพอหลังจากสัมภาษณ์ไปนะเขาจะถามส่วนใหญ่จะเป็นข้อมูลที่คุณกรอกใน ดี เอส หนึ่งหกศูนย์ นั่นแหละ ไม่มีอะไรแตกต่างไปเท่าไหร่ ถ้าจะอยู่ที่ว่าถามเยอะถามน้อยแค่ไหน หลักฐานขอดูมากน้อยแค่ไหน ซึ่งเตรียมไปเถอะนะครับผม เตรียมไปเถอะ ไม่มีปัญหาอะไรเลย คือเตรียมให้ได้มากที่สุดเท่าที่คุณจะเตรียมได้ ใช้ตัวจริงก็ดีนะครับผม ใช้ตัวจริงก็ดี อย่างทะเบียนบ้านอย่างอะไรเนี่ย ตัวจริงไปเลยครับ พกไป หลังจากเสร็จแล้วนะครับ คุณจะรู้ผลว่าผ่านหรือไม่นะครับ อย่างเดียวเลยครับ ถ้าเขาเก็บหนังสือเดินทางคุณไป แล้วบอกว่าเดี๋ยวจะส่งหนังสือเดินทางกลับมาหาคุณนะ ในระยะเวลาประมาณ เจ็ด วันทำการ จองตั๋วเครื่องบินได้เลยครับ ผ่านแน่นอนครับ ไปเที่ยวได้เลยครับ ถ้าไม่ผ่าน เอ่อ เคาน์เตอร์ด้านขวาผมเนี่ยไม่ผ่าน ผมไม่แน่ใจว่าเพราะอะไรนะ เขาก็จะคืนหนังสือเดินทางแล้วก็ sorry มาหนึ่งทีนะครับผม เอ่อ ในเคสไม่ผ่านเนี่ย ผมไม่รู้ว่าจะต้อง คือที่รู้อย่างเดียวคือก็คือคุณจะต้องไปทำดำเนิน กระบวนการใหม่เลยนะครับ กรอก ดี เอส หนึ่งหกศูนย์ ใหม่ จองคิวใหม่ จ่ายเงินใหม่ ถึงจะทำได้นะครับ ถึงจะมาทำได้ แต่ต้องใช้เวลาห่างกี่เดือนกี่วันกี่ที่นะผมไม่รู้จริงๆนะครับ อันนี้ก็ไปลองไปดู ซึ่ง ข้อมูลมันก็ไม่ค่อยแน่นอนอะเนาะ ประมาณ สี่ ห้า สาม สี่ วันนะครับ หนังสือเดินทางก็ส่งกลับถึงบ้าน พร้อมหน้า visa เนี่ยครับ เดี๋ยวนะ อ่ะ โอเค เนี่ยพร้อมหน้า visa อเมริกา เท่ากับว่าการขอ visa อเมริกาเนี่ยสรุปเลยนะครับ ว่ามันก็ไม่ได้ยากเกินไปนะครับ มันอยู่ที่เอกสารของคุณนะครับ ที่สำคัญเลยก็คือการยืนยันตัวตนว่าคุณไปแล้วคุณจะกลับ การมีงานทำการมีอะไรเงี้ย หรือว่า หลักฐานใดๆก็ตามนะครับ ที่ที่ยืนยันว่าคุณเนี่ยกลับแน่นอนนะครับผม ไม่ไม่ไม่โดดอะไปคือไปเที่ยวจริงๆอะอะไรทำนองนี้นะครับผม ก็สิ่งที่ยุ่งยากคือการเตรียมเอกสารนั่นแหละ การกรอกเอกสารนั่นแหละ ที่ค่อนข้างที่จะซับซ้อนนิดนึง หลายคนก็ใช้บริการ ทำ visa นะครับ กรอกให้อะไรเงี้ย ก็จะสะดวกสบายนิดนึงนะครับ แค่คุณให้ข้อมูลเขาไป เขาก็ทำให้คุณเตรียมให้คุณเรียบร้อย คุณแค่มีหน้าที่ไปสัมภาษณ์แค่นั้นเองก็จบนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการขอ visa ไปเที่ยวสหรัฐอเมริกานะครับ visa ชนิด บี วัน บี ทู นะครับสำหรับ การท่องเที่ยวนะครับ ก็ไม่ยากไม่ง่ายเกินไปนะครับ เล่มใหม่ก็ทำได้ก็ขอได้นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเล่มเก่าที่ประวัติการเดินทางมาโชกโชนนะไม่จำเป็นนะครับผม ใช้ได้แน่นอนนะครับ ก็วันนี้ยาวนิดนึงนะครับ ยี่สิบ นาทีเลยก็อาจจะมีน้ำมีเนื้อมาก มีน้ำมากไปหน่อยนะครับ ถ้าวนหรือไม่เข้าใจตรงไหนคอมเมนต์ถามกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบให้ทุกคนเลย ก็วันนี้ five Minutes Review ที่เกินมาหลายนาทีนะครับ ก็ขอโทษด้วยนะครับ ก็วันนี้ลาไปก่อนแล้วกัน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ